คุณเคยไหมคะ ที่บ่อยครั้งเนี่ยคุณเกิดอารมณ์หงุดหงิด ปวดหัว รู้สึกอารมณ์ไม่ดีเลย อยากจะกลับมาอารมณ์ดีทำยังไงดี วันนี้ครูมีเคล็ดลับมาบอกค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินแล้วนะคะว่า อารมณ์เท่ากับเงินนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ดีเงินไหลมาเทมา อารมณ์เสียเงินออกไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณอารมณ์ดีเนี่ยมันจะทำให้คุณมีความสดชื่นสดใสสมองปลอดโปร่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเปลี่ยนให้คุณอารมณ์ดีคืออะไร เคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้คุณอารมณ์ดีได้ภายในไม่กี่นาทีคือ เปิดเพลงค่ะ เปิดเพลง music เนี่ยแหละค่ะ music มันจะทำให้คุณมีความสดชื่นกลับขึ้นมาตื่นเต้นและมีอารมณ์ที่สุนทรีมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณเศร้าอยู่ ห้ามนะคะ ห้ามไปฟังเพลงเศร้าๆเด็ดขาดนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณอารมณ์ยิ่งดิ่งลึกลงไป ยิ่งเศร้า ยิ่งเหนื่อย ยิ่งสับสน ห้ามนะคะ ห้ามไปฟังเพลงประเภทนั้นเด็ดขาดนะคะ ให้ฟังเพลงสุนทรี เพลงที่มันทำให้คุณมีความสุข เพลงที่มันทำให้สนุก ให้ไปฟังเพลงที่มันสนุกนะคะ ที่มันดึงจิตใจคุณขึ้นมาให้เบิกบาน ให้มันมีความสุขขึ้นมานะคะ เปิดเพลงแป๊บเดียวมันก็ทำให้อารมณ์คุณผ่อนคลายให้คุณมีความสุขนะคะ เพลงที่คุณฟังนี่สำคัญมากนะคะ ต้องเลือกเพลงที่มันทำให้คุณมีความสุขความสนุกนะคะ อย่าไปเปิดเพลงเศร้าๆเด็ดขาดนะคะ และนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่จะทำให้คุณปรับ mood and tone ปรับอารมณ์ให้มีความสุขขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาทีนะคะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับดีๆที่ครูมาฝากนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ แล้วก็ครูขอฝากติดตามเพจ Kru CJ ด้วยนะคะ ยังไงช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Kru CJ ด้วยนะคะ วันนี้ครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย